ยังเอ็นดูยัง support กล้องคนนี้อยู่นะครับผมขอบพระคุณพี่สาวด้วยนะครับผมพี่ๆทุกคนในบ้านด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอบพระคุณพี่ๆที่ ที่คุณคุณนะครับผมที่เอ็นดูน้องด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบพระคุณด้วยนะครับผมมีพี่ ที่ ใจดีจากโคราชนะครับผมนะครับผมไม่เอ่ยนามนะครับผมก็ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ขอบพระคุณบอสบิ๊กขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆทุกท่านเลยนะครับขอบคุณกำลังใจนะครับจากบ้านฮักครูชินจังนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยแล้วก็ขอบพระคุณมัมธัญญานะครับมอบให้กำลังใจครูชินจังขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับขอบคุณครับ
ต่อไปครับ
โอ้ สวัสดีครับแม็กซ์สลันโตเกียวมิวสิกนะครับก็ก็เลยขอขอบคุณแม่แม่แฟนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณบันฮักเตาล้อยิ้มนะครับบันฮักเตาแก้มสลันนะครับแล้วก็มาลายหนาไว้ที่เนาะจากอ่ามัมธัญญาแล้วก็จากทุกๆท่านเนาะที่เอ็นดูแล้วก็ฮักผมในมื้อนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับมาลัยน้ำใจแล้วก็หวังว่ามื้อนี้ทุกคนจะมีความสุขกับสนุกสนานไปกับ อี พี ยี่สิบเนาะปัทมาวรินทร์กับค่ายโตเกียวค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกของเขานะครับก็ขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับน้องซี่แกมโตเกียวมิวสิกค่ะมื้อนี้สิมาเบิ่งมามีของไผบางนะคะ มื้อนี้ก็มีของแม่อองเกาหลีนะคะรอดอกไม้แล้วก็ของ แม่แพ้เกาหลีค่ะแล้วก็บ้านฮักน้องซี่แกมบ้านหนึ่งนะคะแล้วก็มี ช่อเอ้ยบ่แม่น เขาเอิ้นว่าหยังมาลัย
อะไร
จากบ้านฮักโคราชค่ะ แล้วก็มี มาลัยบ้านฮักน้องซี่แกมแม่อ่องเด้อครับเด้อแล้วก็มี
โอ้ยร้านนั่งค่ะ
แล้วก็มี
บ้านฮัก
มาลัยจากบ้านฮักน้องซี่แกมอีกแล้วครับร่วมนำเบิร์ดหนึ่งบาทค่ะเพราะว่าขึ้นในเพิ่นเบิร์ด ขอบคุณค่ะ แม่
นะครับน้องโยรีขอบคุณนะครับผมมาลัยจากบ้านฮักน้องยูริกับ
มันไปไม่ได้มันของ
บ้านฮักแพงน้องยูริด้วยครับแล้วก็ ช่อดอกไม้น้อยครับผมขอบคุณมาลัยนะครับผมจากพี่สาวครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
โอ้ย โอ้ยเมื่อยครับพี่น้องเอ้ยล่องม่วนจากโคราชฮอดอุบลราชธานีนะครับสำหรับมื้อนี้กะขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับขอบคุณมาลัยจาก บ้านฮักน้องลีโอนะครับแล้วก็ขอบคุณเรือ
ไหน
ใหญ่ๆด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ฝากเพลงล่องมูลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ได้เกือบสิล้านวิวแล้วพี่น้อง บ๊ายบายครับเจอกัน อี พี ถัดไปนะครับขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆฝ่ายนะครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายจ้า